ยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่น ยูโรไฟเตอร์ Typhoon คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดในโลก ถูกพัฒนาร่วมกันโดยกลุ่มประเทศยุโรป ได้แก่สหราชอาณาจักร เยอรมนี อิตาลี และสเปน ซึ่งได้รวมเอาความรู้ความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีจากแต่ละประเทศเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างเครื่องบินรบที่มีสมรรถนะสูงสุดทั้งในด้านความเร็ว การคล่องตัวและความแม่นยำในการโจมตี เครื่องบินยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นมีจุดเด่นในเรื่องขององค์การออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง ตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง โครงสร้างส่วนใหญ่ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตที่ทันสมัย ทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 2 มัคหรือประมาณ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกทั้งยังสามารถบินได้ในทุกสภาพอากาศและปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ในเรื่องของระบบอาวุธยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศ เช่น AIM 120 AMRAAM Meteor หรือ IRIS-T รวมถึงจรวดอากาศสู่พื้นและระเบิดนำวิถีที่สามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ ทั้งนี้ยังมีปืนกลขนาด 27 มิลลิเมตร แบบเมาเซอร์ BK 27 ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในปืนกลที่ทรงพลังที่สุดสำหรับเครื่องบินขับไล่ในยุโรป ระบบเรดาร์ของไต้ฝุ่นก็ถือว่าเป็นจุดแข็งที่สำคัญ โดยติดตั้งเรดาร์แบบ AESA รุ่น Captor E ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายในเวลาเดียวกัน รวมถึงมีระบบอิเล็กทรอนิกส์สงคราม Electronic Warfare ที่สามารถป้องกันตัวเองจากการถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธหรือระบบเรดาร์ของศัตรู นอกจากนี้ยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นยังสามารถประจำการในภารกิจต่างๆ ได้อย่างยืดหยุ่นไม่ว่าจะเป็นการควบคุมพื้นที่ทางอากาศ การสกัดกั้นการบุกรุกทางอากาศ การสนับสนุนภาคพื้นดิน และการลาดตระเวนทางยุทธศาสตร์ด้วยความสามารถที่หลากหลายเหล่านี้ทำให้ประเทศสมาชิก NATO หลายประเทศเลือกใช้งานไต้ฝุ่นเป็นเครื่องบินขับไล่หลักในกองทัพอากาศของตน ในแง่ของเทคโนโลยีการบินยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นมีระบบควบคุมการบินแบบ fly-by-wire ซึ่งช่วยให้เครื่องสามารถตอบสนองต่อคำสั่งนักบินได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ระบบนี้ยังช่วยในการรักษาสมดุลของเครื่องบินขณะปฏิบัติภารกิจด้วยความเร็วสูงหรือในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงสูง ห้องนักบินของไต้ฝุ่นก็ถูกออกแบบมาอย่างทันสมัย โดยมีหน้าจอแสดงผลหลายจอพร้อมระบบ HUD Head Up Display ซึ่งแสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจนต่อสายตานักบิน ทำให้นักบินสามารถโฟกัสภารกิจได้โดยไม่ต้องละสายตาจากท้องฟ้า และยังมีระบบควบคุมด้วยเสียงที่ช่วยให้การทำงานในสถานการณ์เร่งด่วนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เครื่องบินยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นยังถูกนำไปใช้ในการซ้อมรบระหว่างประเทศบ่อยครั้ง และได้รับคำชื่นชมถึงความสามารถในการสู้รบที่เทียบเท่าหรือเหนือกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่จากประเทศมหาอำนาจอื่น ๆ ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นทางด้านเทคโนโลยี ความเร็วการโจมตีและการป้องกันทำให้ไต้ฝุ่นยังคงเป็นเครื่องบินรบชั้นแนวหน้าของโลก เครื่องบินลำนี้ไม่เพียง